สวัสดีครับ เข้าสู่รายการกูอยากแหลกครับผม EP นี้จะทำไข่ลูกสะใภ้นะครับวัตถุดิบเราก็จะมี จะขึ้นไว้ให้นะครับ จะมีไข่เป็ด4ฟองนะครับ เราจะใช้ไข่เป็ดนะครับทอดไข่เป็ดก่อนนะครับ นี่ดูสิ มากินเลยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคนมันหรือว่าไป แซะมัน วันนี้รู้สึกอยากแหลกขึ้นมาไงก็เลยทำนะ
เป็นเรื่องจริงไหมครับทอดแล้ว
ใช้ไฟอ่อนทอดเลยนะครับผมหอมเจียวเราก็จะได้ที่แล้วนะครับผมนี่เราขึ้นเลยนะครับพอแล้วครับเราใช้แค่นี้พอ ชีโอ้หอมมาก จากนั้นเราจะมาทำซอสกันต่อนะครับ จะมาทำซอสกันนะครับผมใส่น้ำปลาไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวตรงไว้ น้ำมะขามเปียกนะครับลงมาเลยนะครับ จะใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยนะครับนี่ครับน้ำตาลปี๊บของเรา เราให้ข้นๆหน่อยนะครับ เคี่ยวไปเลยครับเคี่ยวไปเลยครับให้ข้นๆหน่อย ข้นได้ที่แล้วนะครับนี่นะครับซอสเรา นะครับคนได้ที่แล้วนะ เราดูจานครับ นี่นะครับก็เสร็จกันไปแล้วนะครับไข่ลูกสะใภ้นะครับผมสู่ขั้นตอนสำคัญแล้วครับคือการชิมครับช้อนฉ่ำๆเลยครับ Let's go มันมีความกรอบของไข่ แล้วก็หอมตัวน้ำซอสนะครับบอกเลยว่า อร่อยเด็ดลองไปทำกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอินอิทครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีไปครับ